หมู่เจ้าเบิ่ง เบิ่งเห็ดพุ้นค่ะ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเห็ดแม่ขวัญ พุ้น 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 เห็ดเฮาแหม โคตรเกิน เป็นดงเป็นดอนเลยค่ะ ตุปุติปิขึ้นมาพุ้น โอ้ย หลายฮ้ายหลายขาดค่ะพุ้น หลายคักหลายเนี่ย มาตัดบัดนี้ โอ้ย หลายหลาย หลายโพดหลายเกิน ดอกนี้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ดอกบักใหญ่ ดอกอื่น นี่ มา ดอกบักใหญ่ค่ะ ดอกบักใหญ่ค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ แค่ๆ นักๆ โอ้ หลายหลายหลายคัก ขาก็ใหญ่ๆ อวบๆ นำค่ะ มันอยู่ในหญ้า อยู่ในหญ้า ขาก็สิใหญ่ๆ อวบๆ มา จ้ะ เพีย เพีย พี่น้อง เอาแต่ดอกที่ใหญ่ๆ เนาะค่ะ มันสิได้ตากนั่น ดอกน้อยๆ เดี๋ยวรอบหน้าเฮาค่อยมาใหม่ เฮ้ย <laughs> หลายคักหลายเนี่ย เบิ่งเนี่ย หมู่เจ้าเบิ่งเนี่ย เหลือใจ เหลือใจ หลาย เห็ดหลาย เห็ดหลาย ผู้ใดอยู่แถวนี้ว่าบ่มีเห็ดกินมาพี้เด้อ มาหาแม่ขวัญ เห็ดแม่ขวัญหลาย แม่ขวัญสิพามาเก็บ เดี๋ยวพามาเก็บค่ะเห็ด หลายคัก โพดโพ โพด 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 โพ โพ มา มา โพด โพด โพ โพ ค่ะ เห็ดหลายหลาย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดกับแม่ขวัญเด้อจ้ะ เจ้า เจ้า หมู่เจ้า พุ้นค่ะ เบิ่งแหน่เห็ดแหม่ โอ้ บักหลาย เดี๋ยวตัดทางนี้ก่อน ตัดทางพี้ก่อนเด้อ หมู่เจ้าเบิ่งเห็ดไปพลางๆ ก่อน นี่ราคามันเลยถูก มันหลายแหม คือถ้าไปพ้อก็ไปพ้อจั่งซี้เลย ตัดคราวเดียวคุ คราวเดียวคุเลยค่ะ จ้ะ คราวเดียวคุหนึ่ง คราวเดียวคุหนึ่งเลยล่ะนี่ ผู้ตัดเร็วหวา ตัดเร็วตัดช้าเนาะ บ่คือกัน ความเร็วแต่ละคนบ่คือกัน โอ้ย หลายหลายจ้ะ มา มา ตัดเห็ดกัน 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 มา บางคนก็ถนัดมีด บางคนก็ถนัดกรรไกรเด้อจ้ะ ตัดเห็ดอันนี้ ตัดเห็ดดำเฮานี่ แม่ขวัญกะจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ได้เอามีดมานำมื้อนี้ เอ้ย บ่ได้เอากรรไกรมานำ กรรไกรอยู่รถ อยู่รถ บ่แม่นบ่ได้เอามานำเด้ เอาใส่จักรยานมา นะ สิเต็มคุแล้ว แต่มันถึงหัวเห็ดนี่แหละค่ะ หลายโพด หลายเกิน เอา นี่โยนความไวไปทั้งพุ้นแม่ขวัญก็ได้ ตัดสะอาดสะอาดอยู่ดอกค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปตากเลยนะ เจ้าเบิ่งเนี่ย เจ้าเบิ่งเห็ดแม่ขวัญนะ โอ้ย ปวดแอวแล้วค่ะ <laughs> ปวดแอวแล้วค่ะ ปวดแอวแล้วค่ะ พี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ บักหลาย บักคัก บักหลาย บักคักค่ะ ขาก็ยาวๆ เด้อค่ะ เฮ้ย หมู่นี่ เป็นกุ้มเป็นกอค่ะ ตัดขึ้นไป จุ่ม เป็นกลุ่มเป็นกอเป็นก้อน หลายจ้ะ หลาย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 โพด อู้ ขาใหญ่ๆ ขาอวบๆ ค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินนำ เดี๋ยวตากไปไทยนำเนาะค่ะ เฮ็ดหยังกินนอมเฮามื้อนี้ ซุปบ่ ซุปหรือจะแกง เฮ้ย ค่ะ ตัดคราวเดียว คุแล้วค่ะ เบิ่งนะคะ พุ้น พุ้น แม่นหมดเด้อค่ะนั่นน่ะ แม่นหมดเลยน่ะ พี่ ซุมสิตัดเอา มีดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะ เอาดอกใหญ่ๆ สิเนาะ ตากแห้งแล้วมันจั่งสิบ่ยั่ง มันจั่งสิยั่งแน่จ้ะ พี่ๆ ดอกน้อยบ่เอา เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ เห็ดหลายจ้ะปีนี้ หลายโพดหลายเหลือโพดละ ได้นั่งตัดแล้วนะ เลยจักหน่อย พี่ค่ะหม่องหนึ่ง เดี๋ยวตัดแต่ดอกใหญ่ๆ มันก็พอค่ะ เดี๋ยวตัดแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ มา มา พุ้น พุ้นพี่ พุ้นพี่ค่ะ เพีย เพีย ดอกน้อยๆ หัวก็ขึ้นกันหลายอยู่ค่ะ จ้ะ ป๊าด อีกคณะหนึ่งค่ะ พุ่นพุ่น เห็นบ่นั่น อันนี้ บอกเป็นกอเลยค่ะนี่ เป็นกอ พุ่น ดอกบักใหญ่ค่ะนั่น ครับ ขามันใหญ่ค่ะ ขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ยาวๆ มึงดู ซุมกอนี่ มึงพี่ ซุมเป็นกอนี่ค่ะ เนี่ย เป็นกอ บ่ได้อยู่ในหญ้าค่ะ ขามันสิสั้นๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โอ้ ดอกบักใหญ่ค่ะนี่ ใหญ่ ไปต่ออีกคณะหนึ่ง โอ้ย ท่านได้ไปทางใดไกลอยู่ค่ะ มันขึ้น มันสิขึ้นเป็นหมู่คณะจังซี่ล่ะค่ะ ขึ้นเป็นหมู่คณะ เป็นดงๆ ดอนๆ จังซี่ล่ะค่ะ กากซากขึ้นมานี่ล่ะ เหลือง มา เห็ดเหลืองแล้วค่ะนี่ พี่ดอกหนึ่งน้อยๆ ดอกน้อยเดี๋ยวปล่อยถิ่มไว้จ้ะ ทำพันธุ์ ทำพันธุ์ ต่อไป ท่านบละหนาว เบิ่งพื้นค่ะ ใบไม้เริ่มโลนเต็มเลยค่ะ ใบไม้โลนเต็มเลย นี่เห็ดเหลืองเฮาค่ะ สอดแผ่แว่ขึ้นมาจังเลย เก็บแต่ดอกใหญ่ๆ ก็พอค่ะ ดอกน้อยๆ ถิ่มมันไว้ค่ะ ยังวะ พุ่น เก็บเอาบ่หมดเด้อค่ะ เห็ดดำ ส่ำนี้พอค่ะ เฮ้ย มาเจาะเบิ่งใบไม้โลน อันนั้นเห็ดเหลืองมัน เห็ดเหลืองนะคะนะ เห็ดเหลืองนั่น แต่ว่าเดี๋ยวปล่อยมันไว้ทำพันธุ์นำนะค่ะ พี่ซุ่มหนึ่งเห็ดเหลืองค่ะนี่ พี่ จ้ะ เห็ดเหลือง นี่ก็แม่น ถิ่มไว้ บ่งามปานใดพี่ ดอกพี่ค่ะ เห็ดเหลืองกำลังงามค่ะ พุ้นดอกหนึ่ง มันแผ่แว่นะคะ เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลือง ดอกนั่นกับถิ่มไว้นี่แหละค่ะ ไว้มันทำพันธุ์นำจ้ะ เอา ฝนตกพี่น้องวันนี้ บ่ทันฮอดไสอยู่ มันก็ได้คู่เดียวนั่นค่ะนี่ เทิงเหลืองเทิงดำนี่ เทิงเหลืองเทิงดำ หัวก็ได้คู่เดียวค่ะ บ่ทันพอคู่ซ้ำจ้ะ พี่ เหลืองเฮา พี่ เป็นโจโก้อยู่นี่ค่ะ เป็นกอเลยค่ะนี่ นะ เจ้าเห็นบ่ ขึ้นเป็นกอโจโก้เลย เปียกค่ะ เห็นบ่ ฝนตกค่ะ ฝนตก เอาแต่ดอกใหญ่นั้นไปค่ะ ช่วงนี้ โอ้ย มันขึ้นมาแล้ว นี่ก็ปล่อยมันไว้นี่ค่ะ พี่ดอกหนึ่ง ดอกยางงามค่ะพี่ สวยงาม ทั้งใต้อีกดอกหนึ่งค่ะ จ่งไว้ ปัด ปัด ปัดค่ะ นี่นะคะ ทำความสะอาดออกจากป่าค่ะ มันค่ะ ถ้ามีเวลาค่ะ บางมื้อก็บ่มีเวลาก็บ่ได้ปัดจ้ะ จ้ะ เห็ดแม่ขวัญมื้อนี้ บรรยากาศค่ะ จักรยานบ่ล้มนะคะมื้อนี้ ยังตั้งคอย่อยอยู่ อากาศดีดี ฝนก็ตกค่ะ แดดก็ออกพุ้น หรือมันแจ้งต้นไม้ซื่อ โอ้ พี่ดอนเห็ดเหลืองอีกดอนหนึ่งค่ะเนี่ย สีคือกันล่ะค่ะ กับใบไม้ ขึ้นกันกับเลย นี่ค่ะ มา นี่ดอกหนึ่ง น้อยๆ พุ้น มีจุ่มหนึ่งค่ะ พุ้นจุ่มหนึ่งเห็นบ่ เห็ดเหลืองค่ะนะ จ้ะ พุ้นดอกหนึ่งค่ะ แห้งๆ แห้งๆ นี่ก็ดีค่ะ ไม่ต้องไปตากหลาย ค่ะ โอ้ย ฝนลงค่ะ ฝนลงห้ำหัวแม่ขวัญ หมู่เจ้าเบิ่งเนี่ยพุ่น เห็ดค่ะน่ะ เห็ดดำ เห็ดดำค่ะ พุ่น พุ่นทั้งหนึ่งพุ่น เห็นบ่ค่ะ ขากากสากนี่นะแม่นหมดจ้ะ หลายโพด เก็บ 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 หลายกะจ่ม บ่มีกะจ่มคือเก่าค่ะ โคตรเนาะ เอ้ย โพดโพ ขายาวดีค่ะ งามดี มา มันแม่นไปหมดค่ะ ดอกเล็ก ดอกน้อย แม่นหมด แม่นหมด เยอะแยะ เยอะแยะ ขากะสิยาวๆ ซะ ขามันก็สิมีแต่รุ่น นี่ รุ่นค่ำๆ จังซี่ก็แม่นค่ะ รุ่นเหลืองๆ ใสๆ ก็แม่น ให้เบิ่ง ต่างกัน ขามัน ถ้ามันบ่เน่าก็ได้หมดค่ะ แต่ว่านี่สีคือเห็ดเน่า เห็ดบ่สมบูรณ์นะ แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยัง สมบูรณ์ดีอยู่ เบิ่งในเห็ดแม่ขวัญพุ่น โอ้ย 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 นี่ หมู่เจ้าเบิ่งทางพี้ พี้ งวกหลังมาแม่ กากซากเลย แม่นไปหมดจ้ะพี่น้องเบิ่งพุ่น หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง ใช่หมดเลยค่ะ ใช่หมดเลย แม่นหมด แม่นหมด แม่นหมดเลยค่ะ แม่นหมดเลยค่ะ ขากะยาวๆ พุ่น สายชาร์จแบต ชาร์จไปนำ เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งพุ้น ขามันยาวไหมคะซุมนี่ ขายาวอีหลีเด้บ่ นี่ กุกกุกจิกจิก กล้องก็ได้ ฝนก็ตกบ่พอ กล้องคนก็ขวม จักให้ไว เฮ้ย ขายาวอวบคัก หลายๆ ขึ้นสองดอก สองในหนึ่ง โคตรเกิด หัวน้อยๆ เด้ ขายาวๆ ไง โอ้ย งามคักงามแน่ แค่ๆ นักๆ โคตรเกิน แหม ก็สิเต็มตะคุจ้ะ พี่ หันมาเบิ่งทางพี่ หมู่เจ้าเบิ่ง โอ้ ขวมจักให้ไว ขวมปั๊บ ขวมปั๊บ ป๊าด เบิ่งขา ยาวโพดยาวเกิน ตัดเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ก็พอค่ะ <laughs> ใหญ่คักหั่นนะ <laughs> เพราะนั่น เดี๋ยวไปตากมันสิหดนะคะ ยามสิกินเฮาก็ไปแช่น้ำคืนเอา เบิ่งแหน่ หมู่เจ้าเบิ่งแหน่ หมู่เจ้าเบิ่งแหน่ พุ้น กะละโพดกะละหลาย กะละเยอะ กะละเยอะ จ้ะ บ่เอาค่ะ ดอกน้อย ดอกน้อยไว้ เดี๋ยวถ้าบ่ทันได้หนาว เดี๋ยวพามาตัดอีกเทื่อนึงจ้ะ เบิ่งแหน่พุ้น แม่นหมดนะหมู่นี่ มา ขาก็ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อวบๆ เจ้าเบิ่งหน่อย ปล่อยทำพันธุ์เลย เสียชีวิตไปแล้ว หลายโพด อันนี้อ่อนๆ อยู่ ได้อยู่ หมู่นี้ก็ได้อยู่ โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง หลายโพดหลายเหลือจ้ะ สามมุม สามมุมนี่ก็พอ หมู่นี้ค่ะ อันค่ะ แม่นหมด หมู่นี้ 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 เดี๋ยวสิตัดเอาส่ำนี้ก็พอค่ะ เพราะว่าเต็มคุแล้ว